มาศาลเจ้าวัดขานุนะ ตรงนี้เป็นเชิดสิงโต เลยวันนี้มีงานนะ มีสิงโตมาเชิดด้วย แล้วก็ร้านขายของเยอะแยะเลย ไปเดินดูกัน อันนี้ก็สะพานแดงนะฮะ นี่คือทะเล โห ตอนนี้น้ำขึ้นนะ เมื่อกี้ขับรถมาก็มีน้ำเป็นระยะระยะ แต่ว่าคนเยอะมากเลย เดี๋ยวค่อยๆเดินไป ตรงนี้ก็ทะเลนะ ทะเล มีแนวหินที่วางไว้ให้เป็นสันเขื่อน ก็อากาศดีนะ ลมพัดเย็นสบาย ถ้ามองไปข้างหน้าตรงนู้นเนี่ยจะเห็นเป็นมีโบสถ์ กลางน้ำอยู่อันหนึ่งนะ เป็นวัดเคยดูใน Google แล้ว เป็นวิหารที่อยู่กลางทะเลนะฮะ ก็ อากาศดีนะ แต่ว่าคนเยอะไปหน่อย แต่จริงๆแดดเปรี้ยงๆอย่างเงี้ยคนเยอะก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ ทุกคนก็ใส่หน้ากากหมด แล้วก็พยายามอย่าไปจับ อะไรเยอะๆ นะ ประมาณนั้น ไปเดินไปเรื่อยๆ ทะเล ที่อยู่ด้านขวา สุดลูกหูลูกตาเลย กว้างมาก จริงๆบรรยากาศตรงนี้ดีกว่าตรงบางปูนะ ชอบมากกว่า มันคือทะเลที่เดียวกันแหละ ที่เป็นรูปตรง เอ่อ อ่าวตัวกอของประเทศไทยนะครับ ทะเลบริเวณนี้ไม่มีหาดนะ มันจะเป็นแบบทะเลเลนนะ อืม มีคนเกิดอุบัติเหตุนะ เมื่อกี้ตอนจอดรถเนี่ย ก็มีคนบอกว่ามีคนล้มหัวแตกนะฮะ แต่ดูว่าถ้าจะหนักนะ เพราะว่าคนเจ็บคือนอนนิ่งเลย เราก็ต้องใช้แบบ เตียง ยกนะ เหมือนเขาจะขยับตัวไม่ค่อยได้ อืม มีตำรวจมา มีกู้ภัยมา มี คนใส่เสื้อฝนมา อ่า นะฮะ ถึงมือละก็กำลังช่วยเหลือกันอยู่ บริเวณกลางสะพานแล้วคนก็จะ น้อยลง นะฮะ โล่งๆ ลมเย็นสบายนะ แต่ว่าแดดจ้ามากเลย อย่างร้อนเลย แดดอยู่ข้างหลัง อันนี้คือย้อนแสงอยู่นะเนี่ย ก็ ลมเย็น สบาย อากาศดี คนเยอะไปนิดนึง แล้วเป็นวันหยุดอะเนาะ อืม